ผมเขาตื่นตี 5นะครับ
ใคร
เนี่ย
ทำไมอ่ะ
ตี 5ทองรักโพสต์ภาพหน้าบ้านขึ้นสไลด์ครับ
อะไร
เขาบอกเช้าที่สดใส
118ครับณัฐพลหมู่เพชร ทองรักกราชครับ เมื่อวานวิ่งไป 11.294
ผมจำได้นัททองรักเนี่ยนะ
ครับ
นี่คุณพี่นี่พี่ชายเขานะ
เอาล่ะ
คนขับนี่น้อง
พี่แสบ
ตั้งแต่ใส่ชุดนักเรียนมาของห้า ตอนนี้แต่งงานมีลูกแล้วมั้ง
โอ้
ใส่ชุดนักเรียนนะ
ครับ
เฮ้ยเราก็อายุเยอะเหมือนกันนะจริง
<laughs> ก็บอกแล้วบางทีเราพาก ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่อมาลูกมาหลานแล้วตอนนี้
เยี่ยม
โอ้ยเอาเว้ย
วันนี้เอาจริงเว้ย ทองรักอย่าให้เสียชื่อไว้จานแสบเว้ยเพราะมันสายโอสคูลเว้ย
ครับ ราวสุดท้ายแล้ว
ต้องงานเพื่อน
ต้องเร็วกว่า 8.360 ถึงจะขึ้นหนึ่งครับทำไว้โดยวสุปริยพานิช
ไม่มีเสียอยู่แล้วครับชื่อนี้ไม่มีอะไรจะเสียรันสุดท้ายครับ
ครับ
ผมชอบวันสุดท้ายตรงนี้แหละ
อะไร
มันไม่มีอะไรจะเสียไง
ถูก
พังเสมอตัว
ใช่
แต่ถ้าไม่พังก็ได้เรื่องฮะ
ใช่ พังก็ ยกกลับไปเก็บพักผ่อน
อีก364วันเจอกัน
<laughs> ครับ ไปขุดออกมาทำ ณัฐพลหมู่เพชรครับทองรักกราชน้ำผลไม้ DM Fruit Juice SS Media 888
จะเป็นแชมป์ต้อง 8-2 ครับ
โอ้ยมี สองก๊อก
ตีนซ้ายออโต้ครับ ไม่เป็นไรไอ้กอนได้ถ้วยมา 9003 9003 เป็นอันดับที่4 ครับอย่างไม่เป็นทางการครับ
สี่ครับครับ
4 เอานะเพื่อน 4 ก็โอเคแล้ว
ครับ
ปีหน้าว่ากันใหม่